สวัสดีจ้า สวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรจ้า มื้อนี้วันหยุดจ้าพี่น้อง สิพามาเฮ็ดกับข้าวจ้า เป็นเมนูอีสานอีสานจ้าพี่น้อง อีสานบ้านคัก ที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นกบเด้อจ้าพี่น้อง เป็นเขียดจ้า เขียดอีโม้นา มื้อนี้ละสิพามาหมกเขียดอีโม้นาใส่ปีจ้า มักมักจ้าพี่น้องเมนูนี้ พี่น้องแมงวันก็หลายจ้า ฝูงบินต่ำ ได้เขียดมาแล้ว รัฐก็สินำมาล้างเกลือก่อนเด้อจ้า ฝากพี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง สิได้มีกำลังใจหาคลิปดีๆ มาฝากจ้า นำเกลือมาล้างเขียด เพื่อลดความคาวจ้าพี่น้อง สูตรละ พวกของคาวต้องล้างด้วยเกลือจ้า ก็สูตรทั่วไปแหละจ้าพี่น้อง แต่ว่าบางคนเพิ่นเฮ็ด บางอย่างเพิ่นก็บ่ล้าง แต่ว่าถ้าเป็นพวกกบ พวกเขียด พวกปลา พวกประเภทคาวๆ รัฐล้างเบิดทุกอย่างจ้า กุ้งคือกัน สิได้กินแบบบ่คิดจ้าพี่น้อง แล้วก็แซ่บพร้อม ขยำเกลือแล้วก็มาล้างด้วยน้ำสะอาดอีกจ้าพี่น้อง เขียดนี่เฮาเอาขี้ออกก่อนเด้อจ้า อันนี้รัฐสั่งเพิ่นมา เพิ่นก็เอาขี้ออกให้เรียบร้อยแล้วจ้า โลหนึ่งจ้าพี่น้อง ได้หลายหมกอยู่จ้า หมกใส่ปีเพิ่มอีก หลังจากเฮาล้างเขียดเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็สินำมาสับให้ละเอียดจ้า สับเบิดทั้งโตแล้วจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอาขี้ออกแล้ว เขียดมันสิบ่ค่อยแข็งจ้า มันสิกินง่ายกว่ากบจ้าพี่น้อง กระดูกมันสิอ่อน โลหนึ่งก็ได้หลายอยู่เด้อจ้า สับให้ละเอียดเลยจ้าพี่น้อง สับแล้วแล้วก็ได้หลายตัวละพี่น้อง โลหนึ่งจ้า ใส่ปีเข้าไปอีก ได้หลายหมกอยู่จ้าพี่น้อง ได้กินสองสามคาบอยู่ กินบ่เบิดก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เด้อจ้าพี่น้อง ถ้าหลายก็สิไปแจกเพื่อนบ้านจ้า แจกยายข้างบ้าน เจ้าของอันใบตอง หากินยากเด้อจ้า เขียดอีโม่พี่น้อง อันนี้ละสิบ่สับละเอียดมากเกินไปจ้า เพราะว่าถ้าเฮาสับละเอียดมากเกินไป มันสิบ่เห็นโตเขียด บ่เห็นเนื้อเขียดจ้าพี่น้อง มันสิเห็นแต่วิญญาณ ก็เลยสับประมาณส่ำนี้จ้าพี่น้อง ต่อไปเราก็สิฝานปีเด้อจ้าพี่น้อง อันน้ำเราใส่เกลือก่อนเด้อจ้า เสียดายมันหมองแก้ว ฝานคือบักหุ่งก็ได้จ้าพี่น้อง แล้วแต่เราสิฝานมักแบบใดก็ฝานแบบนั้นจ้า ปีซื้อมาตลาดมันเป็นหลายมื้อแล้วมันก็เลยทรงดำ ฝานแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้จ้าพี่น้อง ปีค่อยบ่ดำ ต่อไปเราสิมาตำเครื่องหมกเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ตะไคร้หั่นก่อนจ้า เครื่องหมกนี่รัฐแนะนำว่าให้เฮ็ดจัดๆเด้อจ้าพี่น้อง ให้มันทรงเผ็ดๆแหน่จักหน่อยจ้า มันค่อยสิบ่ได้บ่มีรสคาวจ้าพี่น้อง เพราะว่าแล้วก็เวลาเรานึ่งน้ำมันระเหยออกจ้ามันสิลดความเผ็ดลง ตะไคร้แหลกแล้วจ้าพี่น้อง ตามด้วยบักพริกจ้า มื้อนี้รัฐใส่บักพริกสดเด้อจ้า พริกสดก็หอมจ้าพี่น้อง ถ้าแฮ่งได้บักพริกกะเหรี่ยงหรือบักพริกน้อยบ้านเฮานี่แฮ่งสิหอมแซ่บจ้า พี่น้องบักพริกแหลกแล้วจ้า ใส่หอมแดงเข้าไป แตกประมาณนี้ก็พอละจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าเครื่องหมก มีแค่3อย่าง ตะไคร้หอมแดงแล้วก็บักพริกเด้อจ้า เครื่องครบแล้วจ้าพี่น้อง ต่อไปเราก็สิมาปรุงจ้า ใส่พริกที่ตำจ้าพี่น้อง อุปสรรคก็หลายคักเด้อแมงวัน หน้าร้อนแมงวันหลายหลายจ้า ฝูงบินต่ำ ตามด้วยรสดีจ้าพี่น้อง ใส่หนักๆเนี่ยจักหน่อยจ้า เพราะว่า หมกเขามันหลายจ้าแล้วก็ตามด้วยเกลือ เวลานั้นไอน้ำมันออกจ้ามันก็สิ ระเหย ตามด้วยปลาร้าจ้า ชูรสจ้า หัวปีจ้า มักหลายก็ใส่หลายเด้อจ้าหัวปีรัดมักหัวปีจ้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปอีกจักหน่อยจ้าเพิ่มความหอม ผักอีตู่จ้า ใส่ถุงมือขยำเอาเด้อจ้าพี่น้อง ขยำจนว่าเข้ากันพู้นละจ้า ได้หลายหมกใหญ่อยู่ สามสี่ สี่ห้าหมกใหญ่ ขยำกันเด้อจ้าพี่น้อง ขยำเสร็จแล้วเราก็ไปห่อหมก ห่อใส่ใบตองแล้วก็หมกแค่นี้แหละจ้า ง่ายๆ ก่อนที่เราสิหมก เราก็นำใบตองมาลนก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อที่ใบตองสิได้บ่แตกจ้า ลนแล้วเราก็ค่อยไปเช็ดทำความสะอาดจ้า ใบตองรัดก็เช็ดทำความสะอาดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สิใส่เป็นหมกใหญ่ๆ ไปเลยจ้า เพราะว่าเราหมกกินเอง บ่ได้หมกขาย แล้วล่ะจ้าพี่น้อง ได้หลายหมกอยู่จ้า เฮ็ดหมกน้อยกับหมกใหญ่ หมกน้อยก็สิเอาไปไว้แบ่งเพิ่นจ้า แบ่งผู้นั้นผู้นี้ หมกใหญ่ก็ไว้กินเจ้าของ หมกใหญ่สามหมก หมกน้อยสองหมกจ้า เขียดโลหนึ่งจ้าพี่น้อง แก๊สเบิดจ้าพี่น้อง ได้ใช้อันเตาไฟฟ้า แต่อยากหัวคัก มาเบิดก็มาเบิดอันช่วงเฮาเฮ็ดกับข้าว ยังน้อยๆ หนึ่ง เหลือแค่อันหนึ่งหมกซื่อๆ ก็อันมาเบิด เอานึ่งหมกกันเด้อจ้าพี่น้อง นำมานึ่งใส่ซึ้งนั่นล่ะจ้า วิธีอันเฮ็ดหมกก็บ่ยากเด้อจ้าพี่น้อง แต่กี้รัดก็เข้าใจว่าอัน แต่กี้เนาะ รัดค้านค้านเฮ็ดหมก บัดพอเฮ็ดดูต่อดู มันก็เฮ็ดง่ายจ้า เฮ็ดคราวเดียวก็แล้ว ผู้ใดอยากได้สูตรหมก มีหลายหมกเด้อจ้า ในช่องรัดจ้า เข้ามาเบิ่งได้จ้า มีหมกกบใส่ปี หมกหมู หลายอย่างจ้าพี่น้อง มีวิธีทำให้หลายเมนูจ้า เข้ามาเบิ่งได้จ้า เอารอหมกสุกเด้อจ้าพี่น้อง ค่อยมาเปิดเบิ่ง สุกแล้วจ้าพี่น้อง แซ่บคักจ้าพี่น้อง กับข้าวงายมื้อนี้จ้า มาเด้อจ้า กินนำกันจ้า หมกฮ้อนๆ เลยจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า หมกเขียดอีโม้ใส่ปีจ้า เฮ็ดง่ายๆ เด้อจ้าพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่ง พี่น้อง และตื่นสวยจ้า มื้อนี้ตื่น 8 โมง สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็เลยตอนนี้เที่ยงจ้า กว่าสิได้กิน สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ทันได้กินข้าวเช้าอยู่จ้า หิวข้าวคักจ้า สิเที่ยงแล้ว พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้า ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์รัฐนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ฝูงบินต่ำกำลังมาจ้า แมงวันน่ะล่ะ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมเด้อจ้า ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปหาคลิปดีๆ มาฝากอีกจ้า ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บคักจ้า เฮ็ดเผ็ดๆ แล้วก็เค็มนิดๆ จ้าพี่น้อง เพราะว่าเวลามันนั่นนึ่งหรือว่าหมกเรียบร้อยแล้วมันสิได้รสชาติพอดีจ้า หมกบ่ได้ยากเด้อจ้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายคัก ลองไปเฮ็ดสูตรรัฐเบิ่งจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า